สวัสดีครับ ทุกคนทุกท่าน ทุกหม่องทุกบ่อน ทุกเพศทุกวัยทุกสาขาทุกอาชีพครับ มื้อนี้อนันต์ทัวร์กับพ่อแม่เอื้อยน้อง ผู้อยากได้งัวไปเลี้ยง หางัวไปเลี้ยงนะครับเนาะ นี่ครับ พามาเบิ่งเอานะครับเนาะ ผู้ใดหาพันพ้อซอกเบนครับนี่ พามาเบิ่งราคามักเนาะครับเนาะ คันมักอยากได้ก็เบอร์โทรขึ้นไปถาเด้อครับเด้อ เบอร์โทรกับเบอร์โทรผมนี่ละครับ มื้อนี้ก็พามาเบิ่งงัวพี่น้องคือเก่าล่ะครับ ขายให้เพิ่นคือเก่า <laughs> ผมขายงัวให้แต่พี่น้องเด้อครับผมอะ <laughs> นี่ครับตัวนี้เพิ่นอยากขายครับ เอา ตัวนี้งัวกับพิกัดอยู่บ้านผมเลยครับ บ้านอนันต์ทัวร์ อันนี้ก็อยู่หน้านี่เนาะ หน้าใกล้ๆกันเนี่ย จูงมาให้ถ่าย ถ่ายกันถ่ายเลยนี่ครับนี่ โอ้ กินหญ้าดีแม่นี่ หน้างาม สียัง โอ้ สุดยอด สีแดงคักแดงแน่ เพิ่นเจ้าของเพิ่น มื้อนี้มีสองตัวบ่ หนึ่งตัวกับสอง หนึ่งโคมเนาะ เป็นสามตัวทั้งหมด เป็นงัวแม่หมดเลยครับนี่ งัวแม่หมดสุดโต เอาพี่น้อง คันอยากมาเบิ่งตัวจริง อย่ามาได้เนาะครับ บ้านป่าขาว ตำบลสันป่าตอง อำเภอนาเชือก จังหวัดมหาสารคามครับ โทรมาเบอร์ผมเลยนะพี่น้อง <coughs> นี่คันพี่น้องมักเด้อครับ <coughs> หน้าขาดำครับตัวนี้ เครื่องเพศดำ กกหางใหญ่ครับ พอดี ลำหางตรง ฝ้อยหางงามครับ ภาพนม มีตุ่มเจียงวันอยู่ท้ายนี่สองติ่ง บ่ติ่งครับ เป็นติปินี่น้อยเนาะ นมเพิ่นน่ะ นี่ครับ นี่นั่น สีเต้างามๆนะครับ หัวดี สีแดง โอ้ สีงามครับแม่นี่ สูงก็สีประมาณ บ่ถึง 40 ดอก เกือบๆเนาะ ขี่ๆก็มีอะไร 37 38 นะครับ มีแท้ผมว่า 37 38 หรือ 39 ประมาณนี้ครับ อยู่วาง 40 บวกลบแล้วพี่น้องเนาะ นี่ครับ หน้าเป็นงัวลูกแรก ว่าซั่นเด้ เพิ่นว่าเพิ่นเอามากอะ เจ้าของเพิ่นว่าทับไว้แล้ว จักสิติดบ่ติด แต่สงสัยว่าท้องพะนะ หน้างามๆนะครับ หน้าโหนกนูนตุนสด กินหญ้าดีแท้งัวแม่นี่แม่ บ่เคยสบเคยปากจักเทื่อ น้ำใต้น้ำล่าง ลึงเงาอาดลาดได้พี่น้องพุ้นอะ ลึงเงาอาดลาด บ้านท้ายก็หนาดีอยู่ดอกพี่น้อง ตาอยากได้อยู่เด้นี่ มีงัว แดงๆ สีผูกไว้ทุ่งนาแถวนี้มีตัวเดียวนี่ครับนี่ <laughs> เหลียวมาแต่ไกลเห็น ย่างมา เหลียวมาแต่ไกลก็เห็นนี่แถวนี้มีงัวแดงตัวเดียวตรงนั้นสีมุมมุมไม่มิมสีตุยตุยตีตีลิงเหลืองเหลืองไปขาวๆไป นี่มีตัวเดียวนี่แหละนี่ นี่เป็นจูงมานะครับเนาะ ของพี่น้องน้องนุ่งนี่ล่ะพี่น้อง ก็มาขายข่อยแน่คือเก่าหั่นล่ะ <laughs> โทรศัพท์บ่มี โทรศัพท์มีเคียงเดียวหมดเฮียน <laughs> หมดเฮียนมีเคียงเดียวลูกเอาไปโรงเรียน โทรศัพท์ อันนั้นผัวกับโทรศัพท์ว่าเป็นเด้ เฮียกับโทรศัพท์อาศัยลูก ก็เลยเอาเบอร์ผมลงนะพี่น้องนี่ไปยังค่อยเบอร์อันนั้นออนทัวร์ลง เดี๋ยวมีโทรศัพท์มีอยู่มันอยู่น้ำลูกมีเครื่องเดียว เหมือนเทียนมาสั้น เคียงเดียวกับหมูเขามาแลกเขาซ้ำ <laughs> ท่านบ่มีดอกคือ เอาครับ ราคาเป็นทองไป47นี่พี่น้อง แต่ว่าเจ้าของเพิ่นว่าเพิ่นเอามาเพิ่นว่ามันทับแล้วล่ะ สงสัยท้องปะนะ ท่านพี่น้องได้ไปตรวจเอาท้องก็ถือว่าโชคดีเด้อครับ เด้อ นี่ขายในราคาโต บ่ทอนนะครับ47สภาพเรียบดีดีเด้ เบิ่งนู่นเดินจังหน่อยเนาะเพราะว่า มันมีอยู่ สามตัว โคมหนึ่งกับตัวนี้แหละพี่น้องนี่ นี่ครับโอ้ น้ำใต้น้ำล่างลึ่งดีครับนี่ นมชัดเจนครับนมงามงามงัวกับคุ้นคุณได้พี่น้อง คันงัวบ่คุ้นบ่ลึงนี่สิมาทายจังซี่ไว้เด้อครับเนี่ย แล่นต่ำเลยเนี่ย เป็นตาเลี้ยงง่ายครับเอ้าพี่น้อง อยากได้แม่พันธุ์แม่บอกแม่คอกแม่ค่ายครับแดงๆงามๆสิครับนี่ จับง่ายเลี้ยงง่าย ลูกเต้า ไปทำงานอยู่กรุงเทพอยู่เมืองนอกเมืองนอกครับ เห็นงามๆสิอยากซื้อให้พ่อให้แม่เลี้ยงกะเป็นตาครับ มันคุ้น พ่อแม่ซื้อไปลูกหลานก็จูงเหรียญน้ำได้ครับนี่อ่ะ นิสัยดีคุณดีหนางามครับ แดงไม่ต้องห่วง ครับซื้อไปเป็นนอเป็นแนวได้พี่น้องเด้อนี่ครับนี่เอาไปเป็นมูลเป็นมั่ง แจกลูกแจกหลานต่อไปเนาะ ครับ ออกแม่แพ้ลูกไป งัวแม่บ่ขาดทุนดอกพี่น้องงัวแม่ จังไหนก็ได้ลูกนะครับเนาะ นี่เจ้าของเก่าเพิ่นก็ว่า อันนี้เพิ่นก็มาเลี้ยงไว้โดนแล้วล่ะจะเลี้ยงม่องๆหุ่น นี่ครับ เบิ่งกันโดนๆแล้วครับมื้อนี้ก็อากาศ บดบดพี่น้องบด ฝนตกหนาวหนาว ว่าพอแดด ฝนตกมาตั้งเมื่อคืนนี่พี่น้องบ้านใดฝนตกน้อยๆเนาะเขาเป็นบอก แจ้งข่าวเด้อครับเด้อทางบ้านพี่น้องมาได้ฝนตกแน่ ลักษณะท่าทางดีครับแม่นี่ สมส่วนดี งัวมาหลายตัวเลยพาเบิ้งเลื่อนๆจักหน่อยเนาะครับเนาะ <laughs> บัดนี้ก็สิพาไปเบิ้งแม่ลูกละเอาครับ47แม่นบ่ก่อน เออ อย่าลืมเด้อ <laughs> ฮ้องไว้47ครับส่งให้พร้อมพุ่นละเพิ่นว่า ราคานี่ส่งให้เรียบร้อยโลดเด้อครับเด้อนี่เมื่อเช้าแบบเก็บเงินปลายทางโลดเฮ้อดีเลยเนาะ47เก็บเงินปลายทางเลยพี่น้อง ถ้ามั่นใจ เอาสิก็ได้พี่น้อง47ครับเก็บเงินปลายทางเลยก็ได้ <laughs> เพื่อความสะดวกสบายพี่น้องเลยครับเอาใจวัดใจกันเลยเนาะบ่ต้องมัดจงมัดจำกันเลยครับนี่เก็บเงินปลายทางอย่าไกลเลยเด้อพี่น้องเด้อจ้างรถเพิ่น <laughs> โอ้เอาพี่น้องงามอยู่ดอกครับ47,000 47,000เก็บเงินปลายทางครับเอาแบบนี้เลยเนาะเอาแบบชั่วๆกันเลยแล้วครับใจวัดใจกันไปโหลดพี่น้องเก็บเงินปลายทางครับ47,000ครับบ่ต้องโอนมามัดจำพ่อสลึงมาสั่งมาเลยครับส่งให้เลยอนันต์ออนทัวร์การันตีเลยครับส่งให้หอดเฮียนหอดบันไดกักนี่ครับไปเบิ้งแม่กับลูกครับบัดนี้บัดนี้มาเบิ้งแม่ลูกเด้อครับบัดนี้เป็นงัวไทยเด้อครับบัดนี้แม่ลูกลูกแม่ลูกคุณลุนดีดีเป็นตาฮักคักนี่โอ้เขาทาไหมนี่เป็นลูกคือสิแม่ลูกที่สองนี่แหละคือเบิ่งเขามันมีอยู่กันหนึ่งสิแม่ลูกที่สองตัวนี้เนาะครับเนาะเป็นลูกแม่ได้พี่น้องนี่ลูกก็ค้างไงดีสีออกเหลืองๆแม่ออกขาวๆเนาะครับเนาะเหลืองหุยดีดีลูกเพิ่นเป็นลูกแม่ก็สิประมาณ3 เดือนได้อยู่ตัวนี่เนาะลูกเพิ่นให้4 เดือนนี่ละมั้งสี่ยอง4 เดือนแหละพี่น้องผมสังเกตเนาะครับเนาะขอบตาดำที่ลูกแม่เพิ่นหน้าขาไม่ดำนี่ครับเนี่ยไทยมันเป็นไทยนั่นไปเนี่ยไทยขาดำติดขาดำอยู่ครับนี่37ครับฮ้องไว้ได้สองตัว37,000เนี่ยแม่นี่บ่ได้นั่นนี่ครับแม่นี่บ่ได้เก็บเงินไปทางเด้คือแม่แดงๆนี่ครับเนี่ย37พี่น้องนี่เป็นแม่งัวที่ให้ลูกมาแค่เนี้ยเติบอยู่เนาะนี่เป็นแม่งัวตัวงัวที่ให้ลูกแค่เนี้ยเติบอยู่โอ้ลูกสาวเป็นงามตัวนี้คอลันดีดีพี่น้องราคานี่เนาะ37นี่เนาะเอาพี่น้องมาเนี่ยมักตัวใดตัวนี้ก็ลูกแม่ที่สองลูกตัวที่สองเพิ่นละมั่งนี่ครับนี่พอมีอยู่กันเขาบางอย่างเนาะกันก็เห็นอยู่แม่อยู่กันหนึ่ง พี่น้องอยากได้ สนใจทักมาเด้อครับเด้อเบอร์ผมนี่ครับนี่ มื้อนี้ให้เบิ่งกันอยู่ เบิ่งดนๆเติบแน่อยู่ดอกเพราะว่ามีอยู่สำเนียงเนาะพี่น้องเนาะเอา แม่ก็สิสูงอยู่ประมาณ135นี่ละประมาณนี้แหละครับแม่เพิ่นน่ะ นี่ แม่เพิ่นก็สิ135นี่แหละครับ ก็กินยาดีเด้เนาะ กินยางับงับงับดีดีพี่น้อง แม่สิอยู่135บวกน้อยๆนี่แหละพี่น้อง บ่สูงมาได้เด้นี่ประมาณ135นี่ครับ นมดีดีไหมนี่นมชัดเจนมีลึงอย่างดีเด้นี่งัวไทย มีลึงอย่างดีหน้าขาดำผลเด้ บ่ธรรมดาเด้ครับนี่37ครับได้2โต ตัวที่3ไปทับเอาครับนี่ เพิ่นให้ลูกดีเติบอยู่ดอกแค่นี้อยู่ นี่เนาะ นี่ครับ37,000ได้อพี่น้องเด้อเอาทักมาหาผมนี่แหละครับ ทักมาหาผมนี่แหละ ครับพอกันคลิปหน้าคลิปไม่คลิปต่อไปนะพี่น้องเนาะ เบิ่งแดงๆงามๆมื้อนี้ กับแม่ลูกครับครับคลิปนี้สวัสดีครับ